เช้านี้อยู่กับเครื่องตัดหญ้า 4 จังหวะเครื่องตรงนี้นะครับ รับงานเข้ามาเช้านี้เขาบอกมาว่ามันสตาร์ทไม่ติดนะครับ มันสตาร์ทไม่ติดตัดหญ้าอยู่ดีๆ แล้วก็ดับเครื่องไม่ได้ แล้วก็หลังจากที่ช็อตสายไฟดับเครื่องแล้ว ผลปรากฏว่าสตาร์ทไม่ติดอีกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาดูน้ำมันเครื่องกันก่อนว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขาใช้มามีน้ำมันเครื่องหรือเปล่านะเปิดได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ ดูก่อนว่ามีน้ำมันเครื่องหรือเปล่า มีอยู่มีอยู่ น้ำมันเครื่องมีนะแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูว่ามันเป็นเพราะอะไรมันถึงสตาร์ทไม่ติดแยกน้ำมันน้ำมันมาอยู่ แยกแล้วน้ำมันมาสวิตช์เปิดแล้วโช้คดึงเอ๊ะเสียงมันเหมือนมันมีลมฟิตๆออกบริเวณรอบนอกหลังจากที่เราถอดฝาครอบตัวบนออกมานะครับทุกท่านทีนี้นะครับไอเสียงลมฟิตฟิตที่มันออกมันออกมาจากรูด้านหน้าคาร์บูเรเตอร์นะครับออกมาจากรูด้านหน้าคาร์บูเรเตอร์ลักษณะเหมือนกับคันเร่งค้างนะพอเราถอดออกมาก็จริงๆด้วยตรงนี้นะครับน็อตตรงนี้เขาตั้งมาจนสุดแล้วเนี่ยจนจะสุดแล้วนะครับทุกท่านเนี่ยนะน็อตตั้งลูกเร่งนะครับตั้งมาสุดลูกเร่งอยู่ในตำแหน่งเปิดเท่ากับว่าเรายกคันเร่งอยู่ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวเราจะลองทำการปรับคลายลงนะคลายน็อตตัวนี้ลงไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับอ้าวสายคันเร่งค้างด้วยสายคันเร่งก็ค้างด้วยลงมาแล้วมันลงมาแทบจะสุดเลยแหละนะครับปกติลูกเร่งมันจะไม่เปิดเยอะนะเปิดนิดเดียวนะครับอันนี้มันเปิดไปเต็มที่เลยมันสุดหรือยังเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองคลายลงมาก่อนคลายลงมาให้สุดเลยก่อนนะเดี๋ยวลองทำการสตาร์ทดูนะไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับเมื่อเราพูดถึงการสตาร์ทเครื่อง4จังหวะตรงนี้นะครับถ้าคาบูไม่ดีเนี่ยโอ้โหติดยากมากๆเลยนะครับทุกท่านนะต่อให้นะครับบางทีไปเปลี่ยนคาบูมาเจอคาบูใหม่ยี่ห้อไม่ดีก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับทุกท่านนะมันต้อง ใช้ยี่ห้อดีๆสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคาร์บูเรเตอร์ยิ่งเป็นคาร์บูเรเตอร์เก่าๆนะครับที่ติดมากับเครื่องยนต์หรือว่าเปลี่ยนแล้วทิ้งไว้ข้ามปีนะครับ ภายในคาบูส่วนมากมันจะสึกหรอเสียหายสึกหรอเพราะว่าข้างในมันเป็นคราบปั๊ม นะครับ แล้วก็ชุดลูกลอยเข็มลูกลอยพวกนี้นะครับมันเป็นคราบน้ำมันไปเกาะตรงปลายเข็มลูกลอยอย่างเงี้ยมันจ่ายน้ำมันอาจจะจ่ายมากเกินไปนะครับหรือว่าอาจจะเป็นตะกอนไปอุดท่อทางเดินน้ำมันต่างๆภายในคาบูมันก็เลยกลายเป็นปัญหาทำให้เครื่องยนต์มันสตาร์ทติดยากพอติดแล้วเป็นไงครับ เวลาเครื่องเย็น นะครับถ้าหากว่าเราจูนตอนเครื่องเย็นๆนี่จูนได้ครับแต่เมื่อเวลาที่เราเอาไปใช้งานนะครับเมื่อเครื่องร้อนขึ้นมาปัญหาเกิดอีกแหละมีอาการวอดวอดวูบวูบวับวับนะครับเร่งไม่ค่อยจะขึ้นอะไรจะมีปัญหาประมาณนี้นะครับทุกท่านมันก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นในเคสนี้ นะครับเครื่องยนต์ติดแล้วเราจูนอากาศก็จูนน้ำมันก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะ ปีใหม่คาบูตัวนี้มีคาบูจูนพอเราทำการจูนแล้วนะครับเราเอาไปทำการ test เครื่องร้อนเดินเบาไม่ได้เหมือนเดิม ก็นะครับสรุปแล้วว่านะครับไอตัวคาบูเดิมเนี่ยไอตัวลูกนี้นะคาบูเดิม เวลาจูนตอนเครื่องเย็นน่ะมันได้อยู่แต่ว่าเวลาเครื่องร้อนมันก็กลายเป็นน้ำมันท่วม นะครับพอเราไปจูนตอนร้อนนะครับพอเครื่องเย็นมามันสตาร์ทติดยาก นะครับก็คือคาบูข้างในอ่ะมันรวนแล้วล่ะนะครับมันรวนมันเสียทีนี้ในเมื่อคาบูมันรวนมันเสียเราก็ทำการนะครับเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าคาบูตัวหนึ่งทุกวันนี้มันไม่กี่บาทแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นเครื่องของทีมช่างด้วยกันนะครับเป็นเครื่องของทีมช่างด้วยกันนี่ก็จะเป็นของ ทีมช่างรถยนต์นะครับทีมช่างซ่อมรถยนต์นะครับก็นะครับเขามาให้ทำเราก็ทำแต่คาบูตัวนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นคาบูของเครื่องพ่นยา2จังหวะ767นะครับจุดต่างมันต่างตรงไหนนะครับกับพวก GX35 นะครับจุดต่างนะครับเราดูรูตรงนี้ ดูรูนี้นะ เดี๋ยวตัวนี้ถอดออกมาได้ไหม เพราะว่าประกอบไปแล้ว ติดอะไรเอ่ย นะครับถอดออกมาให้ดูเราดูรูสังเกตจากรูเห็นไหม รูใหญ่เบ้อเริ่มเทิมนะครับรูใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเป็นเครื่อง2จังหวะรูใหญ่นะแต่ถ้าเป็นเครื่องเนี่ยไอตัวเนี้ยเครื่องไอคาบูที่ติดมากับตัวเครื่องเนี่ยเรามาเทียบรูกันเลย นะ เรามาเทียบรูกันเลยรูมันคนละเรื่องกันเลยนะครับทุกท่าน รูเล็กรูใหญ่ต่างกันเลยนะครับ รูเล็กรูใหญ่ต่างกันเลยนะเนี่ยรูเข้ากรองน้ำมันเนี่ยนะครับรูไอท่อไอดีเนี่ยนะครับ เล็กใหญ่ต่างกันชัดเจนนะครับทุกท่านนะถ้ารูใหญ่นั่นหมายความว่ามันก็ต้องเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเครื่องยนต์อากาศมันจะได้เข้าทันเพราะว่า ไอเนี่ยส่วนมากมันจะตันนะครับอันนี้เราล้างให้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับถามว่าเอา GX35 มาใส่เอาคาบู 611 มาใส่ GX35 นะครับ ตัวนี้ก็ 677 ตัวนี้ก็เป็นของเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นของเครื่องตัวนี้เนี่ย เห็นไหมรูมันจะเล็กรูมันจะใหญ่ต่างกันชัดเจนนะ ต่างกันนะ รูเล็กรูใหญ่ต่างกันนะครับ ทีนี้อันนี้เป็น GX35 GX35 อีกตัวหนึ่งเราดูรูข้างในนะ ดูรูข้างในไม่ได้ดูวงนอก ดูวงใน มันจะเล็กเล็กกว่าตัวนี้ เล็กกว่าตัวนี้นิดนึง แต่ตัวนี้เล็กเกินโควต้าเล็กเกินไปนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับ เวลาเราไปซื้อเครื่องนะครับ อันนี้เราตัดจบไปที่ ของ 767 นะครับ767 นะ ใส่เข้าไปได้เลยนะมันต่างกันแค่นี้ หูตรงนี้กับหูตรงนี้นะ เห็นไหมเราก็เอาสายตัวเดิมมาใส่ แค่นั้นเองนะครับทุกท่านนะก็เอาเดี๋ยวรอฟังเสียงเครื่องหลังเราประกอบเสร็จนะ ครับหลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคาร์บูเรเตอร์ ตัวที่เรามาใส่นะครับพอเราใส่เข้าไปแล้วตอนนี้ยังไม่ได้ทำการจูนใดๆทั้งสิ้นนะยังไม่ได้ทำการจูนใดๆทั้งสิ้น เมื่อเราทำการสตาร์ทรอบเดินเบาก็จะได้ประมาณนี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะเร่งเครื่องให้ดูนะก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเครื่องยนต์ GX35 เราไปเอาคาร์บูเรเตอร์ของ เครื่องพ่นยา 767 มาใส่นะครับเราไปเอา คาร์บูเรเตอร์ของเครื่องพ่นยา 767 มาใส่อัตราเร่งมันก็จะดีกว่าเดิมนะครับดีกว่าเดิมแต่ท่านต้องเคลียร์กรองอากาศดีๆนะเคลียร์กรองอากาศให้มันได้นะครับถ้ากรองอากาศอุดตันน้ำมันมันค่อนข้างจะไปทางหนาแต่ว่าเวลาเอาไปตัดรับรองว่ากำลังเครื่องไม่ตกไม่แผ่วอย่างแน่นอนนะครับทุกท่านนี่นะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนพี่น้อง FC นะก็เอาละนะครับคาร์บูเรเตอร์ลูกไม่กี่บาทก็ซื้อมาเปลี่ยนเลยดีกว่าไปงมซ่อมนะครับทุกท่าน